เงาะ อ่ะ เธอ เธอลงไปข้างล่างสิ เธอลงไปข้างล่าง เออ รอ sit down สิครับ เอาอันนี้ไปให้ป๊าป๊า เอา เอา เอาไปให้ป๊าป๊านะลูก ไปเลย Give to ป๊าป๊านะลูกป๊าป๊าอ้วน เอาให้ป๊าป๊า
Go. Go to mama.
He bring towel to you อ่ะ
Go, go bring to mama. <laughs> Bring to Papa.
เธอเอามาให้ฉันฉันรู้ เธออยากได้ของของกิน นี่คือหมาฉลาด อันมามา ให้แล้วมันจะได้ของกิน